9. การอธิษฐาน เมื่อทำบาปด้วยความเห็นแก่ตัวหรือด้วยความผูกพยาบาทอาฆาต บาปจะไม่เป็นที่ตั้งให้ร้องขออะไรจากเกมกรรมได้ เมื่อทำบุญโดยเจืออยู่ด้วยความโลภหวังเอาผลจิตใจเพ่งเล็งอยากได้จนเกิดโสมนัสในบุญน้อย บุญนั้นจะมีกำลังอ่อนให้ผลดีได้จำกัด และแม้เป็นที่ตั้งให้ร้องขออะไรจากเกมกรรมได้บ้าง ก็อยู่ในขอบเขตจำกัดเช่นกัน เมื่อคิดหวังประโยชน์แก่ผู้อื่นแล้วทำบุญเข้าใจว่าการทำบุญนั้นคือการสละออกและคือการรักษาศีลเพื่อความไม่เดือดร้อนตนไม่เดือดร้อนท่าน ประกอบกับมีความเลื่อมใสว่าบุญเป็นที่มาแห่งความสุขขณะทำ และเป็นเหตุปัจจัยแห่งความสุขในกาลต่อไป ตลอดจนมีความเคารพในบุญ ลงมือทำบุญด้วยตนเองทำบุญและเกิดปิติโสมนัสอย่างแรงกล้า บุญนั้นจะมีพละกำลังมหาศาล อาจเป็นที่ตั้งให้ปรารถนาขออะไรจากเกมกรรมได้มากเท่าจินตนาการซึ่งเกิดณขณะจิตกำลังเป็นมหากุศลเต็มรอบ เพราะจิตระดับนั้นจะมีสัญชาตญาณทราบได้เองว่า ด้วยกำลังบุญประมาณนี้สมควรกับผลที่เป็นไปได้ประมาณไหน เมื่อทำบุญอย่างประเสริฐดังกล่าวข้างต้นและอธิษฐานเพื่อคนอื่นไม่มีความคิดเอาเข้าตัว จะให้ผลยิ่งใหญ่ที่สุด ขอยกตัวอย่างนางทาสคนหนึ่ง ถูกใช้งานตั้งแต่ค่ำยันรุ่ง เหน็ดเหนื่อยสายตัวแทบขาดหิวโหยแทบลมจับ แต่ได้อาหารปันส่วนเป็นข้าวแค่กระแบะมือเดียว ขณะถึงเวลากินนางไปนั่งริมทางเผอิญแลเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จผ่านมาบิณฑบาต เห็นพระพุทธลีลาอันน่าเลื่อมใส ก็บังเกิดปีติลืมความหิวโหยเสียสิ้นเกิดกำลังใจเกินชีวิตตน ปรารถนาจะถวายข้าวกระแบะมือเดียวนั้นแด่พระพุทธองค์ แต่แม้ปรารถนาแล้วนางทาสก็ยังเกรงอยู่เนื่องจากข้าวของตนมีปริมาณน้อยกับทั้งสกปรกดูไม่คู่ควรกับพระลักษณะสูงส่งของพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงมีญาณรู้วาระจิตมนุษย์ทราบว่านางทาสคิดลังเลเช่นนั้น ก็ทรงปรารถนาจะให้กำลังใจนาง โดยทรงพระดำเนินตามทางมาหยุดประทับยืนนิ่งเพื่อขอบิณฑบาต นางทาสเห็นเช่นนั้นก็ดีใจเป็นล้นพ้น รีบถวายข้าวกระแบะมือเดียวของตนทันที เพราะมั่นใจแล้วว่าพระพุทธเจ้าจะทรงรับแน่ พระพุทธองค์ยังมีพระกรุณาให้กำลังใจนางยิ่งกว่านั้นอีก คือประทับนั่งในที่อันควรแล้วเสวยให้นางเห็นกับตาว่ามิได้ทรงรังเกียจข้าวสกปรกของนางแม้แต่น้อย ยังความปลาบปลื้มโสมนัสอย่างใหญ่หลวงที่สุดในชีวิตแก่นาง เพราะตลอดอายุที่ผ่านมาจนถึงบัดนั้น นางไม่เคยมีโอกาสทำบุญยิ่งใหญ่มาก่อน นางทาสทำบุญด้วยใจคิดสละออกตั้งแต่แรก และแม้เมื่อทำบุญสำเร็จก็ยังมีแก่ใจคิดเพื่อพระศาสนาอีก กล่าวคือนางเห็นว่าชาตินั้นนางมีวาสนาน้อย ทำนุบำรุงพระศาสนาได้เพียงด้วยข้าวกระแบะมือเดียว แต่นางก็ทำด้วยความเต็มใจ และทำแบบทุ่มหมดตัวโดยไม่เห็นแก่ความหิวโหย ด้วยบุญนั้นก็ขอให้เกิดใหม่ครั้งต่อๆไป จงมีสมบัติเพียงพอจะทำนุบำรุงศาสนาพุทธให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปด้วยเถิด ผลที่เกิดจากมหากุศลจิตในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจเสียสละทันทีผนวกเข้ากับแรงอธิษฐานดังกล่าว ทำให้เจ้านายของนางเกิดความเอ็นดูในตัวนางและให้อิสระกับนางเกือบๆจะในวันนั้นเอง เมื่อตายไปเพียงด้วยกรรมคือการถวายคำข้าวแด่พระพุทธองค์เพียงกระแบะมือเดียว นางก็ไปเกิดเป็นนางฟ้าผู้มากด้วยทิพยสมบัติ ถึงอายุไขแล้วลงมาเกิดเป็นลูกเศรษฐีมหาศาล นอกจากนั้นการตัดสินใจเด็ดเดี่ยวด้วยกำลังใจเกินชีวิตตนซึ่งหาคนเทียบได้ยาก ทำให้นางเกิดตายกี่ครั้งก็มีอิสริยยศมีความโดดเด่นและเป็นผู้นำในหมู่สตรีทั้งหลายเสมอๆรวมทั้งมีทรัพย์มาก คำว่าขาดทรัพย์ขาดลาภนั้นไม่เป็นอันรู้จัก กระทั่งมีโอกาสทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสมความตั้งใจ ขณะนึกอยากสร้างวัดก็สร้างได้อย่างอลังการด้วยทรัพย์ส่วนตัวของนางเอง จะเห็นว่าแม้อาหารจะเป็นวัตถุทานมีอายุสั้นแต่ผลก็ถูกขยายออกไปเป็นอนันต์ได้ ขอเพียงศพช่องได้ถวายทานแด่บุคคลที่มีจิตวิญญาณสูงส่งมีสถานการณ์ที่ก่อให้เกิดมหาโสมนัส ตลอดจนมีคำอธิษฐานอันเป็นไปเพื่อประโยชน์ใหญ่แก่สาธารณะ ดังตัวอย่างที่ยกมา จริงๆแล้วการทำบุญไม่จำเป็นต้องอธิษฐานหรือขออะไรเพื่อตัวเองเพราะบุญไม่ไปไหนอยู่แล้วให้ผลกับตัวเองอยู่แล้ว และเป็นเรื่องยากสำหรับคนทั่วไป ที่จะไม่อธิษฐานขออะไรให้ตนเองด้วยความโลภ อย่างไรก็ตามเมื่อยังไม่เชื่อสนิทว่ากำลังเล่นเกมกรรม หากทำบุญเกิดโสมนัสครั้งใดแล้วอธิษฐานว่า ขอบุญนี้จงบันดาลให้รู้เหตุผลรู้กลไกกรรมวิบากอย่างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนี่ก็นับเป็นการอธิษฐานที่ฉลาด เพราะหากอธิษฐานทุกครั้งจนกระทั่งเกิดผลเหนี่ยวนำให้เกิดเรื่องดีๆพบครูดีๆที่จะทำให้เห็นความจริงกระจ่างแจ้งกระทั่งเกิดศรัทธาตั้งมั่นเห็นตนเองอยู่ณใจกลางวงล้อมของกับดักแห่งเกมกรรมจริงๆคุณก็จะไม่เป็นผู้ถอยกลับอีกต่อไป จากความจริงข้างต้นจะเห็นว่าการอธิษฐานอาจเป็นตัวเร่งหรือเป็นทางลัดให้เห็นผลทันตาทันใจได้ ขอเพียงไม่ขอเกินตัวไม่เรียกร้องเกินกำลังบุญของตนเท่านั้น